แต่ยังคงได้ยิน ปิดหูก็ยังได้กลิ่น ปิดไฟก็เห็นด้วยจินตนาการอยากอยู่ ดูแลเธอใกล้ๆโอบกอดและเอาใจใส่ ไม่ให้ใจว้าเหว ได
หลังการแจ้งเกิดจากวงพลอยเขา
้เลย
create ทั้งคำร้องและทำนองเองในอัลบั้มโชชัยโยในฐานะศิลปินเดี่ยวพร้อมกับฉายาที่คุ้นหูจากภาษาญี่ปุ่นติ๊ก ชีโร่ อดีตมือกลองและนักร้องแห่งวงเซเลบเรชั่นหรือคนชุดขาวเป็นวงเดียวในเมืองไทยที่ใส่หน้ากากเล่นคอนเสิร์ต เจ้าของเสียงแหลมสูงทรงพลังเอกลักษณ์ในเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเตรียมพบเขาในติ๊ก ชีโร่ชัดเจน Live in Concert มนัสวิน นันทเสน
ฉันรักเธอ อีกหน่อยก็ฟูมัวแต่คิดหนัก กี่คนจะทนไหว ทำงานไม่พักเลยเป็นหัวบ่อยทำยังไงทำยังไงจะหายออกมาเต้นออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลยออกมาเต้นออกมาเต้นเต้นหน่อย ค่อยคิดกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่คะ
สวัสดีมากกว่าใครเลยนะครับ
สวัสดี
เขาขึ้นมา600กว่าเมตรออกมาปุ๊บพี่เขาให้เขาเต้นเลยเหรอคะ
นี่ นึกว่ามาจากชิลี
โอ้โห
โอ้ครับโอ้
นึกว่ามาจากชิลีใส่แว่นตาดำมาเลยนะ
นั่นน่ะสิ ฮะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
ว้าย
ถอดก่อนไหมหรือว่า
แฟชั่นแฟชั่น
ใส่ได้นะ
อันนี้ก็ดีครับนะฮะพอถอดออกมาปั๊บตามันจะดำเหมือนกันกับใส่แว่นเลยฮะ
เพราะว่า
นอน2 ชั่วโมง
อ๋อครับอืม
โอ้โหนี่ขนาดนอน2 ชั่วโมงนะยังปล่อยพลังขนาดนี้นะ
ครับ
อันนี้กีตาร์จริงๆเลยใช้ได้เลย
อืม
กีตาร์จริงๆครับนี่เดี๋ยวดูนี่นะฮะปึ๊บ
ทำไมบางขนาดนี้
นี่เลยกดตรงนี้ปุ๊บปั๊บนี่
โอ้เลย
พี่
เลย
อ๋อ
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีหรือยังไง
กีตาร์ไฮเทคเลยฮะ
ครับ
คะพี่คะเลยเหลือตัวแค่นี้ค่ะ
เหลือแค่นี้ครับ
โอ้บางมากเลยอ่ะเหมือนมือถือเลยอ่ะ
พี่จะประหยัดไปไหน
โอ้โห เพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรฮะ
พี่
ออกมาเต้นครับ
กี่ปีแล้วเพลงนั้น
45 ปีไม่ใช่
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ประมาณ ออกมาเต้นนี่ก็ประมาณสัก20 ปีแล้วครับ
เออ
เต้น
โอ้นี่
ลองกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะเพลงนี้นะ
ติ๊กชีโร่นี่ร้องเพลงมากี่ปีแล้วพี่ร้องเพลงมากี่ปีแล้ว
จะเอาแบบว่า
เอาแบบตั้งแต่แจ้ง
ฟังดูสวยงามหรือว่าจริงจริงจังๆอ๋อ
เอาจริงๆสิ เอ๊ะ
2516 ครับ
อะไรอ่ะ
ในช่วงยุคน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพอะ
พี่ก็เลยออกมาร้อง
ตั้งแต่ปีเถาะ
โอ้โหเปรียบเทียบปีต่อ
เอาไปประมาณสัก30 ปีได้
30ปี
30
ครับ
โอ้โหยังคือนี่เขาเป็นคนที่ชัดเจนในแง่ของการเป็นนักดนตรีตั้งแต่เด็กเลยนะอ่านประวัติเขานะ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนเด็กๆนี่แบบชอบมากตอนประมาณสักกี่ขวบที่เอาหม้อไห
ประมาณ 12-13 ขวบได้ครับ
ของที่บ้าน
เออ
เนี่ยทำให้บ้านนี่แบบบรรลัยวายวอดมากเลย
วายไม่ใช่เขาสร้างสรรค์
ไม่ใช่ครับก็คือ เพียงแค่
เอาหม้อมาตีบุกหมดเลย
พี่ตีหม้อตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ไม่มี ครับ
เออ
เพียงแค่ไม่มีหม้อหุงข้าวเท่านั้นเอง
อยากตอนนั้นอยากเป็นมือกลอง
อยากเป็นมือกลองครับ
โอ้โหแล้วจริงเลยใช่ไหมที่เอาหม้อที่บ้านมาฟาดมาตีแบบ
เออมี
ครับก็มีพวกกะละมังสมัยนั้นมันโอ้โหมันนานมากนะครับมันแทบจะไม่มีอะไรอะพวกสถานที่ที่จะให้เราไปเล่นดนตรีเราก็ต้องเก็บอะไรต่างๆเอาลังเอาอะไรมาทำเป็นกองทอมเป็น
อ่า อืม
ฝาหม้อมาทำเป็นแฉเป็นอะไรเนี่ยเอาตะเกียบมาตีป๊อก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 
โห
คืออันนั้นคือตอนที่มีความรู้เรื่องของการตีกลองหรือยังคะหรือว่า
เลยฮะ
คือ
เริ่มจากสิ่งเหล่านั้นเลยคะ
นั่นเป็นการเริ่มต้นครับนะผมคิดว่าเรื่องกลองนี่ไม่น่ายากหมายความว่าพอเราฟังเพลงปั๊บเรารู้สึกว่าอ๋อ
อืม
ไฮแฮทมันจะตีอย่างเงี้ย
โหนะ
แล้วมันก็มามีจริงตุ๊ ตุ๊
เรียนรู้เองเลย
ตุ๊
อืมครับ
คิดว่าน่าจะทำได้
จำ
อืม
ไป
คอนเสิร์ตครั้งแรกได้ไหมของตัวเอง
ที่มาบุญครองครับ
มาเมืองคลองเลยอ่ะแล้วคอนเสิร์ตไหนที่น้องเขาทำ
ครับ
intro ว่าใส่หน้ากากอะไร
อ๋อนั่นเปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับเปิดตัวที่ไหนทราบไหมครับเสียงกรี๊ดสนั่นเลยฮะเขาดินวนาครับ
ที่ไหน พี่ถามจริง
ถูกกรีดอะไร
จริงๆสิครับ
เล่นคอนเสิร์ตในเขาดิน
เขาดินเปิดตัวเลย
กี่ อืม
แล้วครั้งที่สองที่มหาวิทยาลัย
อะไรอ่ะ
รามคำแหง
อื
เดี๋
เป็นการ
ม
ยวพี่เล่นคอนเสิร์ตในเขาดินเสียงกรี๊ดนี่เสียงกรี๊ดนี่กรี๊ดจากไหน
ฮะ พวกสิงสา
ไม่ใช่อันนั้นเสียงชะนี
พวกสิงสาราสัตว์ทั้งหลายครับ
เหรอ โอ้โหแตกตื่นหมดเลยเนี่ย
ก็คือหมดเลย
มันเขย่ากรงกันแบบ
ทำไม
ประมาณนี้
คือให้หยุดให้หยุดเลย
ท่าเหมือนมากเลย เมื่อก่อนทำงานอยู่เขาดินใช่ไหม
ไม่ใช่นึกภาพไง ใครเอาคอนเสิร์ต
แต่ข้อสำคัญนะเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เขาดินทำไมต้องใส่หน้ากากด้วย
คือมันเป็นคอนเซ็ปต์นะครับหมายความว่าอยากจะให้ทุกคนอย่ามองแค่ภาพลักษณ์ มองด้วยฝีมือฝีไม้ของการเล่นดนตรี
อืม
อ๋
ค่ะ
อืม
อ
ครั้งที่สองประสบความสำเร็จมาก
ที่
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ
คนเป็นเรือนหมื่นเลยนะครับ
โอ้
ก็บอกว่าเอาละครับพอเล่นดนตรีเสร็จปั๊บโอ้โหคนได้รับความนิยมมากเขาบอกว่าและตอนนี้กำลังจะเปิดหน้ากากแล้วครับ พอเปิดมาเสียงคน ใส่ไว้ดีแล้ว
โอ้โหแม่คือที่ใส่หน้ากากคืออยากจะให้ฟังเฉพาะดนตรีความสามารถหน้าตาคือเราจะหล่อหรือไม่หล่อเนี่ยอย่ามาสนใจ
ใช่ครับฮะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฝีไม้ลายมือของพวกเราเนี่ยได้ส่งผลให้พวกเราได้มีอัลบั้มเพียงแค่อัลบั้มเดียวครับ
โหโปรยซะใหญ่เลยอะ
ตอนแรกวงก็คือวงชื่อวงอะไร
ชื่อวง Celebration ครับ
Celebration นะ
Celebration
จริงๆพี่ติ๊ก
อืม
คนหน้าขาว
เนี่ยมาจาก Celebration ก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมาเป็นพลอยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็จะมีวงThe
อ๋อ
Kids ที่แปลว่าเด็กๆนะฮะหลังจากนั้นก็
อืม
Disco Kids แล้วก็ Celebration
ครับ
Rhythmics นะครับก็วงเดียวกันเลยนะเปลี่ยนแต่ชื่อครับ
พี่จำ พี่จำตอนที่พี่ไปออดิชั่นที่พัทยาได้ไหม
โอ้โห
โอ้ยจะไปเอา
เปประวัติพี่มาจากไหนเนี่ย
ไปคุยเคลียร์มาจากไหน
โรงแรมอะไรโรงแรมอะไร โรงแรมอะไร
โรงแรม
ของคุณ
สยามเบชอ
สยามเบชอของตระกูลสุโกศล
ครับ ครับสมัยนั้นคุณ น้
น้อย
น้อย
อยวงพลูกับคุณสุกี้
สุกี้
เดินมาตัวเล็กๆ
อื
แล้วไง
ม
แล้วคุณกำลาบอกนี่เธอ
แล้ว
ช่วยสอนลูกฉันหน่อยนะ
บอก
ให้ช่วยดูแลหน่อย
ให้สอนลูกเหรอ คุณกำมลาเจ้าของโรงแรมนะ
ครับสมัยนั้นน้องๆเขาเดินเข้ามาเนี่ยมากัน 3-4 คนถือกีตาร์แบบตัวอย่างใหญ่เลยมากีตาร์สูงกว่าตัว
ครับ
อย่างกับเชลโล่
นี่เห็นไหมประวัติของคุณติ๊กนี่ไม่ธรรมดา
แต่ว่าโอ้โหเยี่ยมยอดมากแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะว่าน้องก็จะเป็นเหมือนพวกเราหรือเปล่าคือพวกเราเนี่ยมุ่งมั่นเรื่องดนตรี
อืม
แต่พอหลังจากนั้นได้เห็นการพัฒนาของเขาจนกลายมาเป็นเจ้าของค่ายเพลงเบเกอรี่
อื
ดูสิคนเรานะคือมันเป็น
อืม
มครับ
ความฝันมันเป็นความเขาเรียกว่าเป็น aim ของเขาอะที่เขาจะต้องเดินไปจนได้
ครับเหมือนกับติ๊กเหมือนกันก็มีความ
น่าชื่นชมมากๆ
โอ้ติ๊กก็
ฝันเหมือนกันว่าจะต้องเป็นนักดนตรีให้ได้
ครับตั้งแต่เด็กๆตอนที่ ประมาณ 2-3 ขวบนี่ก็คลานมาชงนมกินเองฮะ
โอ้โหลันทดเชียร์
โอ้แหม
โอ้โห
อะไรจะใจร้ายขนาดนั้น
แต่เขาเนี่ยติ๊กเนี่ยนะคือเป็นนักดนตรีที่แบบคือไม่มีวันตายจริงๆนะ
ขนาดนั้นจะเหรอ
อืม
เดี๋ยวผมก็ตายครับ
คือตั้งแต่ หมายถึงว่าในผลงาน
อ๋อครับ
คิดดูสิฮะคือไม่รู้กี่ปีต่อมาเนี่ยเพลงที่เขาดังล่าสุดเนี่ยนะฮะไม่ใช่ล่าสุดเพลงที่กลับมาดังอีกครั้งคือรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
โอ้โหได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันมากแต่งเองด้วยใช่ไหมฮะ
แต่งเองครับ
ครับ
แล้วในด้วยเพลงนี้ทำให้เรารู้เลยว่าคุณติ๊กเนี่ยเป็นคนที่บ้าหวย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โน้ตมันบอก
สลากยังมีกินแบง
เอาพระสลากน้ำมันล้างรถ ฟ้าแรงเลิงอะไรอยู่ในเพลงได้อะ
คือนี่เดี๋ยวผมอยากจะบอกใน
คือลำพังเขาจับผิดก็แย่แล้วพี่ไปยอมรับกับพี่กนกอีก
ครับผม
อะไร
ในประโยคที่สองครับฟ้ายังมีมนฝนยังมีวันแล้ววันหนึ่งผมได้ขึ้นไปบนเครื่องบินทำฝนเทียมครับ แล้วก็ได้เห็นตอนนั้นที่โคราชนะครับ
อืม ครับ
ลำตะคองเนี่ย แห้งขอดเหมือนกับว่าแบบถ้าอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยชาวโคราชและชาวจังหวัดใกล้เคียงจะไม่มีน้ำใช้เลย
ต้องแห้งแล้งแน่
อืม
นะแล้วก็ตอนที่ขึ้นไปบนเครื่องทำฝนเทียมเนี่ยนะครับก็จะมีนักวิทยาศาสตร์
อ่า
มี นักเกษตรอะไร
ครับ
อืมอืม
ต่างๆที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องของลมนะฮะของเรื่องของการจัดวางว่าฝนจะไปตกตรงนั้น
ค่ะ
ใส่
จริงหรือเปล่า
สารเคมีอะไร
ครับ
อืม
ยังไง
ประมาณนั้นนะผมก็ไปช่วยเขาใส่สารเคมี
แล้วทำไม ไปในฐานะอะไรอ่ะ
ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง
อืม
ก็ภูมิใจมากเลย
ถามจริงเหรอ
ครับ
จริงๆครับจริงๆนี่เป็นเรื่องจริง <coughs> เสร็จแล้วก็
แล้วก็มาอยู่ในเพลง
ใช่ก็เพราะว่าฟ้ายังมีมนฝนยังมีวันแล้ง
อื
สลากยังมีกินแบ่ง
ม
ครับผม
ครับแบะ
แต่อะไรนะแต่หากจะแบ่ง
และประโยคแรกเนี่ยใครแต่งทราบไหมครับประโยคแรกเนี่ยพี่ป้อมอัศนีโชติกุล
อืม
ประโยคเดียวเนี่ยนะ
ประโยคเดียว แก
ฟ้ายังมีหมดเนี่ยนะ
โทรมาจากที่จังหวัดเลยติ๊กนี่เราอยู่จังหวัดเลยนะ เราฟังเพลงของติ๊กมาตั้ง 6-7 ชั่วโมง <laughs> ขับรถไปก็ฟังเพลงนี้ไปเรื่อย ครับแล้วก็เลยบอกว่า คำแรกของผมเนี่ยฟ้ายังมีเปลี่ยน
ครับ
ผมบอกฟ้ายังมีเปลี่ยนฝนยังมีวันแล้งนะเขาบอกติ๊กขอเป็นฟ้ายังมีหม่นได้ไหม
โอ้แล้วฝนพอดีนะ
ครับ
แต่สลาก
อ๋อตอนนั้นเป็น demo เหรอคะ
อ๋อตอนนั้นเป็นเพลงจริงๆแล้วครับ
ตอนนั้นที่พี่ป้อมนะ
เออ
แต่สลากยังมีกินแบ่งเนี่ยของคุณติ๊กเลย
อ๋อ
ชัดเจนมากเลย
ชัดเจนชัดเจนอีกเพลงหนึ่ง
ไป อ่ะใช่ใช่ รู้ไหมว่าสลากยังมีกินแบ่งเนี่ยมาจากไหน
อ่า
มาจากรัฐบาล
ไม่ใช่
ในช่วง
แนวคิดอ่ะ
แนวคิด
งานของกองสลาก
อ้าว
ฮัลโหลติ๊กมาช่วยงานพี่หน่อยนะไปช่วยกองสลากนะ
อืม
เหลือก็เลยมาโอ้โหแล้วคำมันโดนมากเลย
พี่
ครับ
ไม่แล้วคือพี่เอาจากประสบการณ์นู้นประสบการณ์นี้มาแต่งในเพลงเหรอคะ
มันจะมีเรื่องของประสบการณ์จริงกับจินตนาการนะการแต่งเพลงนะฮะเป็น
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เรื่องของความจริงกับจินตนาการสองอย่างเนี่ยชัดเจนมาก
แต่สลากกินแบ่งเนี่ยประสบการณ์จริงใช่ไหมคะ
แล้วก็มีอะไรนะรถยังมีวันล้าง
ประสบการณ์จริงแล้วก็ผม ใช่ถูก
อะไรของเขาก็ไม่รู้
อะไรทราบไหมครับผมคิดถึงอะไรคิดถึงความที่มันเป็นจริงอะ
อะไร
อืม
วิถีชีวิตของคนทุกวันทุกวันทุกวัน
เรื่องใกล้ตัว
เรื่องใกล้ตัวที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ตายครับฟ้ายังมีหมนฝนยังมีวันแล้งสลากยังมีกินแบ่ง
ครับ แบง
ทำไมถึงสลากยังมีกินแบ่งทราบไหมครับก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะเวลาเขาซื้อลอตเตอรี่ซื้อ หวยบนดินนะถูก
ค่ะ
หวยบนนี้สิ
กฎหมายนะ
อ่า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 
ลอตเตอรี่
ซื้อไปตรงนู้นทีโคราชขอนแก่นเชียงใหม่อุดรหนองคายภูเก็ตอะไรเงี้ยพอถูกปั๊บที่ไหนถูกบ้างเอาแบ่งไปแบ่งไปมีกองทุนกองกลางอยู่แต่ว่าถ้าหัวใจของฉันเนี่ยแบ่งไปอีกไม่ได้แล้ว
นี่รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเราเชิญคุณติ๊กมาเนี่ยเพราะว่าวันเสาร์ที่30
นี่
ตุลาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
จะมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ของผู้ชายคนนี้นี่ฮะมีโปสเตอร์มาด้วย
นี่
คุณจอมขวัญรบกวนหน่อย
นี่ค่ะคอนเสิร์ต
ติ๊กชีโร่
สลากกินแบ่ง
เฮ้ยชัดเจน
อ๋อไม่ใช่
นี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทำให้คุณติ๊กเนี่ยกลับมาดังมากๆเลยนะ
ครับ
ชัดเจน Live in Concert
ฮะ
และเรียนให้ทราบนะฮะว่าพลังของเขาที่มีทั้งหมดเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแล้ว เดี๋ยว
Impact Hall 2
อะไรเนี่ยมาจากไหน
โอ้ นมอุโดสไง
โน้ตอุดม
นั่นแหละ
โอ้
ซานิ AM6
AF6 นี่
แล้วเนี่ยวงอลูมิเนียม
ไอ้ไทเทเนียม
ไทเทเนียม
จะบ้าตาย
พี่เชิญเขาจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงๆเขามาถึงขนาดนี้แล้ว
นี่สามส่วนนี้จะมาด้วยนะโอ้โห
มาด้วยครับ จำได้ไหมครับตอนที่โนโมโดสเขาเอาเรื่องของผมไปเล่าเนี่ย
ในใช่เดี่ยวไมโครโฟน
อย่าไปเชื่อนะครับเพราะมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
เฮ้ย
ผมฟังอยู่โอ้โหแปลกประหลาดมากทำไมฮะ
คราวนี้ ผมเนี่ยจะได้มีโอกาส เอาคืนครับ
ไปแฉกันเลยนะ
ไปแฉเลยเอาคืนเลย
พอนี่คอนเสิร์ตของเรานะ
ครับผม
แต่ว่าคุณโน้ตจะมาเหมือนกับมาเดี่ยวหน้าม่าน
ก็ไม่รู้แหละแล้วแต่เขา
ยังไม่ได้คิด
แล้วมาทำไมแต่มาแน่
เฮ้ย
มาแน่
ที่จะบอกให้ทราบก็คือว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมีรอบเดียวนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คือพลังมีเท่าไหร่เนี่ยปล่อยเต็มที่
ปล่อยของเต็มที่เลย
อืม
ปล่อยของเต็มที่ รอบเท่าไหร่1 ทุ่มป่ะ
ใช่ครับ
1 ทุ่ม 30 ตุลาคม
นี่
ทำไม
30 ตุลาคม Impact Hall 2 ผมอยากจะให้ผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยได้ร่วมกัน
อ๋อ
ทั้งประเทศเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ให้ช่วยกันซื้อตั๋วนะครับ
โอ้โห
เหมือนตั้งใจ
ซื้อบัตรซื้อบัตร
ตรงเลยตรงเลย
นี่ เดี๋ยวพวกเราช่วยพูดก็ได้ แม่
เราพูดให้ดีกว่าค่ะพี่คะ
พี่มุ่งมั่นมากมุ่งมั่นมาก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงซานิไงเมื่อ
ใครเมื่อกี้ใคร
อ่
กี้
เลออ๋อ
อ๋
า
สานิร่วมด้วย
อครับ
ใช่ใช่ใช่
AF6 นะฮะ
ตัวใบเท่าไหร่เนี่ย2,000 1,500
โอ้ 700ก็ได้
อ๋อ
นะ
700 ก็ได้
700 ก็ได้
ครับ
1,000ก็ได้ 1,500 2,000
แต่ ปกติตามประสบการณ์เนี่ยตรงนี้จะหมดก่อนเนี่ย
อ๋อใช่ไหมครับ
1,000 1,500เนี่ย
ครับ
ฉะนั้นท่านต้องรีบนะฮะเนี่ยฮะ
ครับใช่ฮะ
ก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เหมือนเดิมเบอร์โทรศัพท์ 02 262 3456 262 3456 ดู
คุณทำไมจำแม่นมากเลย อ๋อ
กลัว คุณติ๊กจะมาพูดโปรโมทคอนเสิร์ตตัวเองผมพูดดีกว่า
โอ้โหน่ารักมากเลยเป็นคนที่
แต่วันนี้ขอชม
เออ
เข้าใจอะไรมากเลย
ชุดเชิ้ตสวยมาก
ครับ
ครับ
สลากยังมีกินแบบ
เพราะคำว่าชีโร่เนี่ยแปลว่าอะไร
ขาวครับ
นี
ขาวอ๋อก็เลย
่
นะ
มาขาวหมดเลยวันนี้นะครับอืม
ขาวเนี่ยหลายคนไม่รู้นะเป็นแฟนเพลงเขาติ๊กชีโร่ชีโร่ชีโร่แปลว่าอะไรก็ศูนย์สิ zero
อ่า
อ๋ออันนั้น zero ใช่ไหม
อันนั้น zero จริงๆแล้วคือ
มาแล้วมาแล้วติ๊กซีโร่ไม่ใช่
อ๋อ มาแล้วมาแล้วดูไปด้วยนะ31คนที่31ขึ้นมาแล้ว
เอาละ
โอ้โหดีใจด้วยดีใจด้วยโอ้โห
จากแคปซูลนู่นน้อง
นี่ฮะเขาช่วย
นี่คือลูกเขาที่รออยู่นะคะ
นะครับ ลูก
เออนะ
ถ้าพี่ติ๊กไปร้องที่เนี่ยที่ปากทางแล้วแบบออกมาเต้นเนี่ยเขาคงเหนื่อยเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่ผมอยู่นะตั้ง 70 วันแล้ว
ก็กำลังจะออกมา
ผมเคยไปนะในที่สมัย
ที่
ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะเข้าไป
เหมืองเหรอคะ
ในเหมืองที่เขาเจาะนะฮะโ
อืม
อุโมงค์อ่ะ
อ้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสมัยนโปเลียนนะครับ
โอ
เฮ้ย
จ้ริงๆ
อ๋อ
หมายถึง
นี่มีมาตั้งแต่สมัยนโปเลียน
ใช่ครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมืองเกลือเหมืองเกลือ
อืมครับ
ครับเหมืองเกลือโอ้แต่ลงไปลึกมากเลย
เลย
โอ้โห
บ้านเราบ้าน
นึกถึงสภาพความรู้สึกของคนที่
ดีไม่ถล่มนะ
อืม
เข้าไปอยู่ในเหมืองอะนะเอาใจ
ค่ะ
อ๋อ
เข้ามาใส่ใจเราอะนะ
เราเรียกว่านาเกลือบ้านก็เป็นเหมืองเลยเหรอ
ครับ
ครับแต่สิ่งที่น่าปลื้มใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ
นี่คนที่ 31นะฮะ คือ
คือเครื่องมือที่เขาดึงขึ้นมาเนี่ย
อืม
จากการที่เป็น
อืม
คนที่ชอบคิดประดิษฐ์คิดค้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มาก
อ่าใช่ครับ
จะสร้างชีวิตแล้วก็
สุดยอด
อะไรดูแลชีวิตของคนอีกทั่วโลกอยู่
แล้วเรามาจริงจังกันได้ไงเนี่ยพี่
อืม
นั่นน่ะสิอ้าว
ติ๊ก
ครับนั่น
คุยถึงไหนแล้วก็ภาพเข้ามาจริงจังอ่ะ
อ่ะนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากฝากคอนเสิร์ตอะไรนะฮะติ๊กชีโร่ชัดเจน
ครับ อิชิโร่
Live in Concert ไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากคุณ
Live in Concert ครับ
โชคดีนะครับ
ติ๊กครับ
ขอบคุณพี่ติ๊ก
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะคะ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณค่
อุตส่าห์มาพักผ่
ครับ
ะ
เย
อนก็น้อย
้
วันนั้นเขาจะใช้กีตาร์ที่โตแล้วนะคะ
เอาอีกเอาอีก ยังไม่เลิก
อ้าวเชิญ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ของเยอะของเยอะ